สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 EP 1 นี้จะเป็นเรื่องการเรียนรู้แบบสืบเสาะ ครูผู้สอนคือ นางสาว Pawariza อ่อนขำค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนั้น คุณครูขอแนะนำหนังสือเรียนก่อนนะคะ นี่คือหนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เล่มที่ 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 อย่าลืมนำมาเรียนกันด้วยนะคะ เปิดไปพร้อมกับชมคลิปวิดีโอนี้ได้เลย ไปค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถอธิบายการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ในการเรียนรู้สิ่งต่างๆ นักเรียนสามารถสืบเสาะหาความรู้โดยใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ได้ นักเรียนรับผิดชอบและมุ่งมั่นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย การเรียนรู้แบบสืบเสาะหมายถึง การสืบเสาะหาความรู้ภาษาอังกฤษคือ inquiry เป็นคำที่เรามักจะคุ้นเคยกันมานานนะคะ แต่การสืบเสาะหาความรู้นั้นมีความหมายที่ลึกซึ้งมากกว่าการสังเกตและจดบันทึก มีความหมายมากกว่าวิธีการทางวิทยาศาสตร์ และมีความหมายมากกว่าการทำการทดลอง การสืบเสาะหาความรู้ นอกจากจะต้องใช้หลักการ เหตุผล และข้อมูลที่ได้จากการทดลองแล้ว ยังต้องใช้จินตนาการ ความสร้างสรรค์ และการลงความเห็นร่วมกัน แม้ว่าคนเพียงหนึ่งคนจะสามารถค้นพบเรื่องที่ยิ่งใหญ่ได้ แต่ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ขึ้นอยู่กับคนกลุ่มใหญ่ ดังนั้นคนกลุ่มใหญ่จะต้องยอมรับความคิดเห็นนั้นด้วยร่วมกัน การสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์มีลักษณะสำคัญ ดังนี้ 1. การมีส่วนร่วมในการตั้งคำถามทางวิทยาศาสตร์ คำถามทางวิทยาศาสตร์ในที่นี้หมายถึงคำถามที่นำไปสู่การสืบเสาะค้นหาและรวบรวมข้อมูลหลักฐาน ซึ่งคำถามที่ดีนั้นจะต้องเป็นคำถามที่นักเรียนสามารถหาข้อมูลหรือหลักฐานเชิงประจักษ์เพื่อตอบคำถามนั้นๆได้ การสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ข้อที่ 2 คือการรวบรวมข้อมูลหรือหลักฐานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งการรวบรวมข้อมูลนั้นมีหลายวิธี ได้จากการสังเกต การทดลอง ถามผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ สร้างแบบจำลองหรือโมเดล ค้นคว้าจากแหล่งต่างๆในอินเทอร์เน็ต เช่น Google เป็นต้นค่ะ การสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ข้อที่ 3 คือการอธิบายสิ่งที่สงสัยด้วยข้อมูลหรือหลักฐานอย่างมีเหตุผล อธิบายแนวคิดทางวิทยาศาสตร์จากหลักฐานเชิงประจักษ์ต้องอยู่บนพื้นฐานของเหตุผล ต้องเชื่อมความสัมพันธ์ของข้อมูลเชิงประจักษ์ที่รวบรวมได้ ตลอดจนสามารถจำแนก วิเคราะห์ ลงความเห็นพยากรณ์ ตั้งสมมติฐาน ลงข้อสรุปได้ค่ะ การสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ข้อที่ 4 คือการอธิบายเชื่อมโยงสิ่งที่ได้ค้นพบกับความรู้ทางวิทยาศาสตร์ นักเรียนประเมินคำอธิบายของตนกับคำอธิบายอื่นๆ ที่จะสะท้อนให้เห็นถึงความเข้าใจแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ นักเรียนสามารถประเมินข้อมูลและหลักฐานต่างๆ เพื่อตัดสินใจ ว่าควรจะเพิกเฉยหรือนำคำตอบนั้นมาพิจารณาปรับปรุง ต่อไปได้ การสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ข้อสุดท้ายคือข้อที่ 5 นะคะ คือการสื่อสารสิ่งที่ได้ค้นพบและให้เหตุผล การสื่อสารค้นพบสิ่งที่ตนได้เข้าใจนั้น นักเรียนจะต้องสื่อสารและนำเสนอการค้นพบของตนในรูปแบบที่ผู้อื่นก็เข้าใจได้เช่นกัน ทำให้ผู้อื่นสามารถทำตามได้ รวมทั้งให้โอกาสคนอื่นได้ซักถามและตอบคำถาม ตรวจสอบข้อมูลของตนเอง เพื่อจะนับคำวิจารณ์ไปปรับปรุงแก้ไขต่อไปค่ะ ค่ะ เราจะมาสรุปแผนผังการสืบเสาะหาความรู้กันนะคะ เริ่มต้นจากมีส่วนร่วมในคำถาม จะตั้งคำถามต่างๆนะคะ 2. เก็บข้อมูลหลักฐาน 3. อธิบายสิ่งที่พบ 4. เชื่อมโยงสิ่งที่พบกับสิ่งที่ผู้อื่นพบ 5. สื่อสารและให้เหตุผล ตลอดจนรับฟังคำวิจารณ์และนำไปปรับปรุงได้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากได้เรียนรู้การเรียนรู้แบบสืบเสาะแล้ว กิจกรรมในวันนี้จะมาทำให้พวกเราเข้าใจการเรียนรู้แบบสืบเสาะมากยิ่งขึ้นค่ะ ให้นักเรียนมาเรียนรู้แบบนักวิทยาศาสตร์ โดยให้นักเรียนสังเกตรูปในหนังสือหน้า 2 และหน้า 3 พร้อมกับอ่านเรื่องราวด้วยค่ะ เมื่ออ่านจบแล้ว คุณครูมีคำถามท้ายกิจกรรมดังนี้ จากเรื่องในหน้า 2 และหน้า 3 จงตอบคำถามต่อไปนี้ ขอให้นักเรียนทุกคนเขียนลงในสมุด โดยเขียนวันที่ด้วยนะคะ คือวันนี้ และลอกโจทย์ดังนี้ลงไปพร้อมกับตอบคำถาม ถ้าใครจดไม่ทัน สามารถกดปุ่ม stop เพื่อที่จะหยุดแล้วจดโจทย์ได้ค่ะ โจทย์ข้อที่ 1 คือ เรื่องในหน้า 2 และหน้า 3 นี้กล่าวถึงใคร อย่าลืมเขียนตอบตอบด้วยนะคะ ข้อที่ 2 ปีแอร์และมารีคูรีกำลังทำอะไร 3. ความรู้ใหม่ที่ทั้งสองท่านค้นพบคืออะไร 4. ปีแอร์และมารีคูรีมีลักษณะใดบ้างที่ทำให้การค้นพบความรู้ใหม่ๆได้ เมื่อนักเรียนทำกิจกรรมเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งในอัลบั้มห้องไลน์ตามเลขที่ของตนด้วยนะคะ โดยคุณครูจะทำการแจ้งว่านักเรียนเลขที่เท่าไหร่บ้าง วันนี้ทุกคนก็ได้ความรู้และทำแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้ว พบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย